สวัสดีครับ สวัสดียายสายนะครับผม วันนี้แอดมินก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณยายเนาะหลังจากเลขออกไปนะครับยายออกอายุยายตรงๆเลยนี่ยาย
ก็ออกสูงเลยเนี่ยเอ๊ะ
อ๋อยายอายุเท่าไหร่ยาย
เก้าสอง
เก้าสอง ออกกงๆเลยแล้วก็
ก็บอกก็เรียกตามอายุเบิ่งเด้อก็ไม่เอา
เออ ยายบอกยายบอกว่าเอาอายุยายอย่างงี้เนี่ย
เออเอาอายุยายยา
อื
เออสองเก้าสอง
ม เก้าสอง
เพราะว่าเขาอั้น
เออ
ก็ไม่เอา
อืม แล้วเลขอาจารย์หกศูนย์นะดิ ยายได้ซื้อไหมยายหกศูนย์
เออซื้อซื้อห้าศูนย์
ซื้อแต่ห้าศูนย์ โอ้เลขอาจารย์ศูนย์หกหกศูนย์ก็ไม่ได้ซื้อนะยาย
ไม่ซื้อเลย
โอ้เสียดายอายุยายก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหมเก้าสองนะ
อืมไม่ซื้อ
โอ้ยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะยายเนาะ
ซื้อเก้าสี่หนึ่งคืน
ซื้อเก้าสี่
มันเป็นได้อย่างนี้เองทุกทีทุกงวดเลยชักก็ไอ้ฉากแป๊บหนึ่งแต้มหนึ่ง
อืม
โอ้
พอแต่จะพอแต่จะได้เงินเดิมมันก็ถวยไปสวยมาเนาะยายเนาะ
ได้หรอกได้จักทีแต่มันซื้อไม่มากหรอกตัวสิบบาท
เออ ซื้อศูนย์ห้าออกศูนย์หก
เออศูนย์ห้า
เออซื้อ
ศูนย์หก
ออกซื้อเก้าสี่ออกเก้าสอง
เออ
อ๋อทำทำไมยายว่ามันจะออกอายุตัวเองเรายาย
ก็ฝันนะก็ฝันก็ว่ากล้วยนะ
เออ เออ
ไอ้กล้วยหน่วยใหญ่นะไอ้พาซีก
อืม
พาซีกออกมันก็เป็นสองลูกเองก็กล้วยก็เก้าพาออกมาเป็นสองไม่ซื้อเก้าสองก็ไม่ตีเนาะ
อืม เออมันเป็นสองซีก
เออมันเป็นสองสี่
ผ่า เออผ่ากลางเป็นสองซีกเป็นเก้าสองไงเนี่ย
เออ เออ
พากันตีไม่ออกเนอะยายเนาะ
พากันตีไม่ออกพอเบือออกแล้วก็ตีได้
เออ <laughs> พอเบอร์ออกแล้วก็ตีได้เนาะยายเนาะ
เออ เด็กเอ้ยเด็กเอ้ยว่าไอ้กล้วยหน่วยใหญ่นะเว้ยว่าพาซีกเนี่ยมันตียังไง
อืม
กล้วยก็เก้าอยู่เลยไอ้พาซีกเองก็ไม่ตีสองไอ้ ไม่ตีจะ
เออ จะก็ไปตีอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ตีบ้าบ้าบงงไอ้กู
เออไอ้บัตรตัวมันจะออกก็ตีไม่ถูกเนาะยายเนาะ
โอ้ยมันก็ไม่มือตัว
เออเขาไม่อยากให้เองถูกก็ว่าเนาะยายเนาะ ซื้อก็ซื้อไม่ถูก
ตั้งแต่ ปล่อยนี่ซื้อเลขไม่ถูกทุกที
เออ
แต่ก่อนก็ถูกทุกทีเลย
เออตั้งแต่ยายเอาเลขมาปล่อยนี่เลขซื้อไม่ถูกเลยนี่ยาย
ไม่ถูกทุกทีเลยมาหลายงวดเลย
เออแต่ก่อนถูกเรื่อยนี่ยาย
ถูกเรื่อยเอ๊ะ
อื
ถูกไม่มากไม่ซื้อมาก
ม เออ
สิบบาทยี่สิบบาท
เป็นก็เองเอาเลขมาบอกเขาว่ามันเลยไม่ถูกนี่ยาย
โอเคแม่ละว่าไม่ถูกใคร
อืม มันเป็นมันเป็นกระดวงแล้วว่ายายเนาะเองบอกเขาแล้วดวงเองมันไม่ดีอย่างงี้นี่ยาย
มันจะแม่นอย่างนั้นละว่าเอ็งบอกเข้าไปแล้วเอ็งก็ไม่ให้เอ็งเขาก็ไม่ให้ถูกไงไม่ให้อยากซื้อไอ้เลข หัวที่ถูก
อ๋อ
เพราะว่าที่ซื้อ มันท่องอยู่ที่ซื้อพลาจุดมันไม่ให้ซื้อไม่ให้จุด
เออไอตัวที่มันออกเนี่ยนะ
อ้าวอะไรนะ
เออท่องไว้จะซื้อจะซื้ออยู่ถึงเวลาลืม
เออถึงเวลาไม่นึกอยากซื้อเนี่ย
เออ
ถึงเวลาวัน
อืม
ก็ไม่ได้ฝันอะไรไอ้เรื่องวันนี้ไม่ฝันอะไรไม่รู้เรื่องอย่างฝันบึ้งก็ไม่รู้มันจิต หลงก็ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้
อืม ทำไมงั้นถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ก็คงถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะยายเนาะ
เออ
ก็ทั้งศูนย์หกทั้งเก้าสอง
ไอ้ไอ้ก็ไอ้บอกก็ไอ้ ไอ้เก้าสองนี่ก็
อืม
บอกว่าอายุยายเลย เออเก้าสองสองเก้าเลขอัน
อืม
อันเขาก็ให้เด้ก็บอกไปอย่างนี้แล้ว
อืม
เออแต่เขาให้ครึ่งหนึ่ง
บอกไป เออ
ยายก็ไม่ซื้อไปอีก
เออบอกไปในคลิปมันเลยนะยาย
เออก็บอกไปในคลิปวันน่ะ
เออ
ว่าว่าเลขอัน
อืม
พออ่านเองก็อีได้ลูก ไปด้วยถูกสองสองร้อย
อืม
จำเป็นเลขอ่าน
แต่ว่าก็เลขอันจริงๆนะเนาะยายเนาะ
อันไหน
เออ
ถูกก็เพราะมือ
เออขนาดรู้ว่ายายพูดอยู่แม่แม่เจ้าของยังไม่ได้ซื้อเนาะยายเนาะ
เออ จะพูดอยู่ยังไม่ได้
เออ แล้วอาจารย์บอกเลขไหมยายตัวรอบนี้
ก็อาจารย์บอกว่า อาจารย์หนึ่งบอกว่าสองศูนย์เก้าก็ห้าหนึ่ง
อืม อืม
อาจารย์บอกอาจารย์หนึ่งบอกว่า หกสี่ สี่ เออสามสี่
อื
หกสี่สามสี่
ม อ๋อหกสี่สามสี่
เออเท่านั้นแหละรู้เท่านี้แหละ
เออ
มีหรอกไอ้พูดมาคุยท่านก็มาก็ไม่พูด
อืม
อาจารย์เคยบอกมันไม่พูดเลยมาทีไรก็ไม่บอก
เออ
แต่จะว่าโอ้ยบอกเขาผิด
เออ
ไม่พูดต่อ
อ๋อ
บอกเขาทุก
เออ
ไม่พูดสักที
อืมหลังๆมาท่านว่าท่านบอกไม่ค่อยถูกก็เลยไม่พูด
เออไม่พูด
เออแล้วเลขอาจารย์ก็ถูกอยู่ในงวดก่อนศูนย์เก้าศูนย์หกนะ ถ้าว่าไปกลับหัวมันก็ถูกอยู่ได้ศูนย์หกนะ
ก็ว่าก็พวกว่าพวกมันก็ว่าที่กลับหัวเอาก็ไม่กลับนี่
เออ
ก็ไม่กลับเรา
เออถ้ากลับหัวเอามันก็จะถูกอยู่นะอย่าศูนย์หกเนาะ
อืมอันก็บอกหากให้ท่านถูกหวดคือกันแต่ยายเนี่ย
เออ
ทำไงก็มันไม่กลับมันหัวไอ้
แล้วแล้วอาจารย์บอกอาจารย์บอกแม่นไหมอาจารย์ที่บอกมาล่าสุดเนี่ย
อาจารย์นี่ ท่าน ที่ว่า หกสี่สามสี่นี่ก็ท่านเคยบอกไอ้
เออ
ไอ้ที่ไอ้สามตัวนี่
อ๋อสามห้าสองอะนะ
เออ
ใช่ไหม
เออไอ้ เออแม่นสามห้าสองเนี่ย
อืมสามห้าสอง
เออ
ไอ้ที่ว่าสามตัวก่อนออกก่อนออกสามเก้าสองนั่นนี่อ
เออื
ม
ท่านี่ อาจารย์ที่ว่า หกสี่เออ สอง สอง สองศูนย์เก้านี่ ท่านไม่ค่อยพูด
อืมท่านไม่ค่อยพูด
เพิ่งจะพูด
เออ
สองศูนย์เก้าก็ห้าหนึ่ง
อืม
เพิ่งจะพูด
อืมท่านเพิ่งจะพูด
เพิ่งจะพูด
เออแต่ว่าอาจารย์หกสี่กับสามสี่เนี่ยงวดงวดนั้นท่านบอกถูกสามตัว
เออ
สามห้าสองนะ
เอออาจารย์เดี๋ยวนี่
อืม
แต่ท่านให้ ให้อย่างนั้นวันนี้ท่านก็พูด
อืม
สอง ศูนย์เก้า ถูกไป
อืม
อ่าห้าหนึ่ง
ท่านบอกนานแล้วนี่ยาย
บอกมาว่านก่อนนี่
อ๋อ
จดเอาไว้เอง จดเอาไว้กลัวจะหลง
เออ อืม
หกสี่สามสี่ก็ทะลวงจดโยมจดเด้อหกสี่สามสี่
อืม
ก็เลยจด
เออ
อันนี้ ท่านไอ้ไอ้สองสองศูนย์เก้าเนี่ยท่านไม่บอกให้จดบอกสองศูนย์เก้าด้วยโยม
อืม
ห้าหนึ่ง จำเอาเด้อจำ
จำเอาอ๋อ
เออจำเอาเด้อ
เออ
แต่ สองตัวเนี่ยท่านบอกจด
อืมหกสี่กับสามสี่บอกจดเอาเด้อ
เออจดเอาเด้อว่า
เออ
อย่าลืม
เดี๋ยวลืม
เออท่านว่า
อื ม
เพราะนั่นแหละท่าน
แต่ขนาดจดไว้ยังลืมนะเนาะยายเนาะ <chuckles>
<laughs> โอ้ยไม่เรื่องอะไรหรอก
เออ เออ
อาจจะลืมได้
อืม
ไปจะไปละ
แต่ว่างวดก่อนก็ฝันเห็นตาพร้อมก็มีศูนย์จริงๆนะเนาะยายเนาะ
ก็มีศูนย์นั่นว่ะ
อืม
กูว่าจะไม่มีศูนย์แล้ว
งวดนี้จะมีอีกไหมล่ะศูนย์งวดนี้
ยังไม่ฝันเลยไม่ฝัน เห็นคนตายสักคนเลยนี่เป็นบอกว่าไม่รู้เรื่องหรอกแต่ฝันไม่ฝันเนี่ยก็ยังว่า
เออ
ยังไม่ได้ฝัน
อื
ไม่รู้รู้
ม
เขาก็ให้ฝันน่ะดีจริงแต่ว่าเองเอาไม่ได้ บอกก็ขอบอกให้บางๆสิคนโง่เงาเต่าตุน
อืม
คนโง่ บอกให้บางๆสิ
ก็ตรงๆขอแปลง่ายๆหน่อยยายเนาะ
ก็ไม่หนักเท่าไรนะแต่ว่ามันเป็นที่บ้านอะไรตีไม่ได้
มันตีไม่ถูกสักทีเนาะยายเนาะ อืมยายจดเรียกอาจารย์ไปเสี่ยงไปยายไปเผื่อฝันดี ถั่วไม่ฝันปกติต้องฝันเลยนี่เนาะยายเนาะ
ไม่ฝันที่โกนกระจดนอนทับไม่ฝัน ว่า
เออ
ไอ้ยัง
รอบก่อนก็ฝันรอบเดียวเลยเนาะ งวดก่อนนะ
เออรอบเดียวรอบเดียวฝันว่าซื้อกล้วยเขาแค่นั้นเอง
เออ
หายไปเลย
ก็ตะพร้อมนะ
เออก็ฝันเห็นแต่ผม ผมซื้อกล้วยไอ้แพงเป็นนี้แค่ไหน
อืม
กล้วยน้อยยายจะพาซีที่ว่า
อืม
นี่มาออกใกล้พาซีนี่
อืมเป็นก็เองตีไม่ถูกนะยายเนาะ
ตีไม่ถูก
อืม
เขาเลยไม่ยอมฝันอีก
อืม
งวดนี้ไม่ฝันเลย
ดูที่ว่าจะฝันเห็นตาพร้อมไม่งวดนี่
จะอยู่ยุคจะฝันน่ะ
ซบฝันดีอีกเนาะยายเนาะ
เออเพราะว่าไม่สบายด้านเลย
อืม ไปฉีดยามาเนี่ยยาย
ฉีดยาเขาเลยมันปวดนอนก็ไม่ค่อยรับนะ
อืมครับ
หรือมันอย่างนั้นนะวะฝันหนึ่งก็ไม่รู้มันหลงแล้ววะ
อืมถึงก็นอนไม่ค่อยหลับแล้วว่าเลยไม่ค่อยฝันเนาะยายเนาะ
เออ นอนไม่ค่อยรับนะ
อืม
ที่ก่อนก็คือกันแหละรับไม่รับแล้วก็นอนฝันแต่ก่อนที่แจ้งทุกที่นี่ไม่ฝัน
อืม
เอ๊ะมันจะฝันไหม
เนาะ ถ้างั้นรอดูแนวทางความฝันของยายโค้งสุดท้ายเนาะยายเนาะ
เออคอยดูดูมันฝันไหม
เดี๋ยวแอดมินจะโทรหาดอก
อืม ไกลๆคอยดู
อืมไกลๆเผื่อฝันดีเนาะยายเนาะ
เออมันฝันนานแล้ววะมันไม่ได้สักทีดูไกลๆดู
อืม อืม
เออ เออยายเนี่ย
อืมไปงั้นก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับแนวทางของพระอาจารย์นะครับผมของคุณยายสายเนาะเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ